นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงทุบไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมยอดอาจารย์รายงานตัวครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน เวลาบ่ายโมงยี่สิบนาที ผมไปส่องเหรียญมาก็เจอเหรียญที่ชื่อว่า JFIN มีสัญญาณให้เข้านะครับ ถ้าดูสัญญาณ หนึ่ง day เนี่ย เข้าได้แล้ว ทั้ง Indicator ของเทพคอยและ Indycrypt ที่ผมใช้ ดูแค่นี้ครับ ดูแค่นี้พอ ขี้เกียจดูเยอะ เพราะว่าสัญญาณวันเนี่ยคือ เข้าไปก่อน ถ้าเกิดมันวิ่งมันก็จะวิ่ง ถ้าเกิดมันไม่วิ่งเราก็ stop loss ออกมา สัญญาณนี้นี่ นานมากกว่าจะมา ล่าสุดที่มาคือวันที่ สิบเจ็ด ธันวาปีที่แล้วนะครับ ยังไงผมก็เข้าไปแล้วครับ ผมเข้าไปได้ที่ ห้าสิบหกจุดสาม บาท ต่อ หนึ่ง JFIN ยังไงก็โชคดีทุกๆคนครับ Money Management สำคัญ ลองดูว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้ สามวัน สี่วันเหรียญมันจะเป็นยังไง ยังไงเรามาติดตามชมกันครับผม ขอบคุณครับ